นี่เรากำลังจะไปไหน
ทางขึ้นผาหัวสิง
นี่ไงทางขึ้นผาหัวสิง แคมปิ้งวิวภูทับเบิก อุ้ย มีสัตว์ประหลาด ไฟตารถ นี่แถวนี้มัน
ห้องอาหาร
ห้องอาหารแตะหมอกกินข้าวไหม โอ้โห มันต้องแตะ
แตะหมอกจริงๆแหละ
ไม่ต้องแตะหมอกแล้วลมหมอก <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย ไม่ใช่แตะหมอกนี่มันลมหมอกชัดๆ โอ้ ถ้าไปผาหัวสิงมันมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะมันเมฆเข้าทางทิศใต้ มันต้องไปจุดชมวิวที่สูงกว่าถึงจะมองเห็น สักพัก ถ้าจะไปผาหัวสิงมันต้องประมาณสัก 11 โมง มันจะฟ้าใส เนี่ยตรงนี้พวกนี้พักตรงนี้ก็สำลักน้ำตายเลยนะเนี่ย ปอดบวมตายแล้วเนี่ย หายใจไม่ออกเลย ไอน้ำเยอะขนาดเนี้ย มันไอน้ำเยอะ มันคนที่ ไม่เคยอยู่พื้นที่มาจะเป็นหวัดนะ เยอะจะเป็นปอดบวม นี่ไงจุดชมวิวแล้ว นี่ไงจุดพัก
จุดชมวิวก็ไม่ได้ชิวๆอะไรเลย
จุดขายของนี่ไง โอ้โห ทานกาแฟนี่ไหม
ไม่อะ
ไปจอดไหม
ไม่อะ
เนี่ยตรงไหนนะเลี้ยวเข้าอ่ะ เขาให้วนไปเหรอ
อืม
ภูหินล่องกล้า บริเวณไหนต้องเข้าตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็วนนี่ไงก็เลี้ยวเข้าทับเบิกแล้วก็มีป้าย
<coughs> เดี๋ยวอ้อมตรงนู้นเลยใช่ไหม นี่ใครมากางเต็นท์ตรงนี้ นี่ไง
กินข้าวกัน
ใครมากางเต็นท์ตรงนี้ เนี่ยแท้งน้ำหรือว่า แท้งน้ำหรือว่า ไอ้ดาวเทียมจานดาวเทียมว่า นี่ไงตรงนี้ที่มีสถานีตำรวจเห็นไหม โอ้หน่วยบริการประชาชนภูทับเบิก police เนี่ย police station เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะลงไปภูทับเบิกแล้วนะครับ มีชาวบ้านกำลังกลับขึ้นมาเพียบเลย เนี่ยมีแต่รถชาวบ้านทั้งนั้นเลยอ้าวมอไซค์พวกนี้มาทำไมเนี่ย จะมาดูหมอกเหรอ เกลียดีเกลียดี ผมว่าลงไปต่ำนะ ต่ำลงไปแล้วก็ค่อยลงไป เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมที่ตามมาใต้กบ ใช่ไหม ตามมาใต้กบตรงนี้ใช่ไหมตรงกบใหญ่ใช่ไหม ตาบอกว่าอะไรนะ ตรงกบใหญ่ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
มัวแต่ตื่น
เนี่ยขวามือเนี่ย ตามมาใต้กบตรงนี้ตามว่ากบเยอะมาก
มองไม่เห็นอหย่างเลย
ลื่นไหมทองเนี่ย
ถ้าเดินลงไปข้างล่างนะขนตา <laughs> เปียก นี่บ้านพักยังว่างอยู่นะฮะ
บ้านพักเคียงดอยมันก็ว่างอะ
คืนนี้เรานอนนี่ไหม
มันก็ว่างแหละช่วงนี้มันไม่มีคนมา
อ่า
มันไม่ใช่ปีใหม่ เนี่ยตอนนี้ โอ้ มันก็ว่างเลยสิไม่ใช่ปีใหม่ เนี่ยตรงนี้ แต่ก่อนที่เขามาทุบตรงนี้ ช่างมันเลยใต้จุดชมวิวนะเนี่ย ตรงนี้คืออยู่ใต้ตรงจุดชมวิว ถนนตรงนี้มันเละนะเวลาหน้าฝนเนี่ย ขนาดเพิ่งผ่านหน้าแล้งมาเนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลยไปไม่ได้เลย ถ้าเป็นหน้าฝนมาไม่ได้นะเนี่ย ตรงนี้ จริงๆเขาต้องทำท่อลอดใต้ถนนนะจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา พอไม่ทำท่อลอดเห็นไหม น้ำมันบวมนะถนนเละหมดเลย แล้วก็ไปไม่ได้ โอ้ตรงนี้ต้องมาเทคอนกรีตใหม่แล้วมั้งเนี่ย ร้านขายของมงปิดทำการหมดเลย เพราะว่าไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยว โอ้ถ้ารถสปอร์ตจะมาได้ไหมเนี่ย อ้าว ชาวบ้าน
ผู้สาว
เอามอไซค์กระเตียงตะกร้าไปเก็บผักนั่นเลย
ผู้สาวมอง
<coughs> นี่ไง จะถึงตรงที่มีร้านค้าขายผัก โอ้โหปิดหมดทุกร้านเลย ร้านขายผักม้งเลยดิ มันเช้าอยู่หรือว่าไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยว อ้าวตรงนู้นตรงใกล้จุดชมวิวเปิดอยู่ แต่ไม่เห็นมีของขายเลย นี่ไง อะโวคาโด นี่ไง ผักผลไม้ โอ้เนี่ยมีมันเนี่ยที่ปลูกบนทับเบิก อ่ะเอามาทำไมเนี้ย มาเราจะไปยังไงเนี่ย อ้าวมีครูบามา ใส่บาตรด้วยแม่
ว่าวัดป่าหรือเปล่า
ครูบาวัดป่ามาไกลจังครูบาเดินมาไหวแล้วเนี่ย
ครูบาก็เอารถมาจอดแล้วก็ไป
ใช่ครู โอ้โหมีหอมป๊าป๊าอยากกินหอมต้นใหญ่ยังเลยแม่ซื้อหอมต้นใหญ่ให้ป๊าป๊า
เอาไปต้มสุกี้เหรอ
แม่ซื้อหอมต้นใหญ่ไป
เอาไปทำนี่เหรอทำอะไรนะซัม
เอา ไปผัดให้ป๊าป๊ากินหน่อยนะวันนี้นะ แม่อย่าลืมนะซื้อหอมต้นใหญ่กับผักฟักแมวให้ป๊าป๊านะ ป๊าป๊าต้องได้กินหอมต้นใหญ่วันนี้ โอเคไหม
อ้าวเขามาขายของดูดิ
ถ้าแม่ไม่ซื้อหอมต้นใหญ่ลงไปผัดให้ป๊าป๊าวันนี้ป๊าป๊าจะโกรธแม่เลย
ผัดใส่ได้ใส่ไข่เหรอ
ก็ผัดเฉยๆนะผัดน้ำมันหอยผัดใส่หมูหมูก็มีไม่ใช่เลยหมูเบคอนนะ
เหรอ
ลงขึ้นเขาน่ะไม่ได้จอด
โทรหาพี่บิ๊กก่อนนะ
<coughs> รถคันนี้มาจอดตรงนี้มันตีวงไม่ได้ อ้าวไม่ไปจุดชมวิวก่อนเราจะไปกินหมูกระทะกันเหรอ
ลูกหิว
ลูกหิวก่อนเหรอกินก่อนเลยเหรอลูก
อ้าว เออ มันก็อยู่จุดชมวิวนั่นแหละ
โอเค
ฮัลโหลว่าไงนุช
เพื่อนบอพี่บิ๊ก
อยู่จ้ากำลังติดลูกค้าอยู่เด้อแป๊บเดียว
เอาเหรออย่าสั่งใครจะ
สองใบ
อีสั่งใครจะหะ จ้าจ้า
ได้ได้
ลูกค้าเยอะ
กำลังไปกำลังไป
ลูกค้าเยอะ ขับไปนี่แล้วก็ไปจอดตรงเดิมอ่ะที่มันมีห้องน้ำอ่ะร้านกาแฟโค้ง111อะไรนะ
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
เลยไปโน่น
เลยไปเข้าไปข้างในนู่นน่ะ
โอ้รถจอดเต็มเลย เอาไหนว่าไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวทำไมรถจอดเต็ม
มันหยุดยาว
รถจอดเต็มเลย ยังไงจอดตรงนี้ไหมหรือจะเลยเข้าไป
เลยเข้าไปดิมันตั้งไกลเติบนะโอ้เหยียบไม้ตาย
อยากได้ชุดไดโนเสาร์อันเนี้ย
เอ้ยซื้อให้หลายรอบแล้วจ้าเราเอาไปไหนมาซื้อให้น่ะ
อะไรไม่ใช่
หมวกน่ะ
ไม่ใช่หมวก
เอาชุดเลยเหรอ
มันเป็นชุด
อ่ะนี่มีโรงเตี๊ยมแถวนี้ด้วยเหรอ
อะไร
ตอนแรกเขาทำเป็นร้านชาบูตรงนี้
มีโรงเตี๊ยมแถวนี้ด้วยเหรอ
ตรงเข้าไป
ไม่ได้เอาหมวกจะเอาชุด
เหรอจ๊ะโอ้นี่ตรงนี้ที่เราเคยจอดตรงขวามือนี่เต็มหมดแล้วเนี่ย จอดไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ก็ทางขึ้นบันไดเขา ใช่ไหมจอดตรงนี้ได้ไหม
เราจอดข้างในนู้น
เลยเข้าไปนู่นใช่ไหม เอาผู้บ่าวพาผู้สาวมาเมียน้อยมาเนี่ย เนี่ยทั้งสองคนเลยเนี่ย นี่ไง
อย่าเลยจอดขวามือ
บีบแต่ไหม
ไม่ใช่ร้านนี้จะมาบีบแต่แมว
ร้านไหน
ข้างล่างนู่นน่ะ เนี่ยจอดตรงนี้
ตรงนี้เหรอ จอดตรงนี้ไม่ได้ต้องขึ้นมาทางโน้น นี่ ต้องขึ้นไปตรงจอดตรงนี้ ตรงนี้เลยไหม
ก็นี่แหละแล้วหาที่จอดตรงเนี้ยมีที่จอดไหม
โอ้
ข้างในว่างไหมไม่ว่าง จอดจะห่างเลยตรงนั้นว่างไหมนะ ข้างในอ่ะ
ตรงนี้แหละมุมนี้ ไปตรงนั้นนะ
จอดแล้วมันจะออกได้ไหมโค้งเข้าได้ไหม
เอาตูดเข้าจ้า
นี่แหละเอาเข้าได้ไหมคามอเตอร์ไซค์อ่ะ
ต้องเอาตูด
พวกบิ๊กไบค์แน่เลย
เอาคันจะมาทำไม
จะเข้ามาจอดเลยดิ น่าจะโชคดีขนาดนั้นเนี่ยระวังชนหลังนะ ตุ้งตุ้งไม่มีที่จอดแล้ว มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ไม่มีอะไรดูมีแต่หมา สวยนะ
กลับห้องยังไป กลับไหม เฮ้ย
ยังสงสัยได้ไหม